โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว blank gun นะครับ Ekol Viper ตัว สาม นิ้วนะครับ สีเงิน ตัวนี้ใส่อ่าเขาเรียก double เหล็กมาแล้ว เหล็กแท้แบบไม่เหล็กดูดติดนะครับ ผมรู้ได้ยังไงเลยครับ ใช่ครับ ผมต้องรื้อเช็คนะฮะ เพราะว่าตัวลูกโม่เนี่ยโอกาสที่จะไม่ใส่จริงก็ได้ หรือใส่จริงได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดได้เนาะแต่เราเป็นช่างครับ ผมต้องถอดดูให้เห็นกับตานะว่าโอเคใส่จริงๆนะครับ มีจุดตรงไหนเสียหายบ้างอะไรบ้างนี้ผมก็จะได้รับจบนะฮะนะก็คือเช็คเรียบร้อยแล้วลงสารหล่อลื่นไปบ้างแล้วนะครับนะแล้วก็ test ยิงแล้วเรียบร้อยคือทุกอย่างโอเคแล้วนะจ๊ะจุ๊บๆอ่าตัวนี้เปิดราคาก่อนนะครับ มือหนึ่งเอาแบบเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้อัพไปไอตัว double เหล็กก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ผมเปิดราคาที่ แปดพันเก้าร้อย บาทแถมลูก สิบสอง นัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปและใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะจ๊ะจุ๊บๆอ่ะมาดูกันนะครับปั๊บบิดกล่องไม่ใช่กล่องเดิมนะกล่องพอดีตัวเนี้ยไม่มีกล่องมาบอกตรงๆว่าเขาไม่มีกล่องมานะครับ แล้วผมก็ทำได้ทำการอ่าเรียกว่าหากล่องที่ผมมีอยู่เอามาใส่แทนนะครับผมนะอ่ะเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องที่มีตัวปืนอย่างเดียวนะครับผมมาดูกัน ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับโลโก้ Smith and Wesson สภาพสวยกริบนะครับ สวยไหมสีเงินนะฮะเงินแบบสะท้อนแสงเลยนะนะครับ ถามว่ามีรอยขนแมวไหมมีนะครับ เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็ถ่ายใหม่นะครับ ถ่ายล้างมาแล้วด้วย อันนี้ก็มาถ่ายใหม่อีกทีนึงนะฮะเพราะว่าอยู่ดีไฟล์เสียนะครับนะทั้งสองตัวที่ผมถ่ายพร้อมกันวันนี้นะครับ แต่ช่วงนี้คนสงสัยว่าทำไมลงทีละสองคลิปสามคลิปบ้างนะครับ เกิดจากหนึ่งเลยนะฮะการที่ผมถ่ายคลิปน้อยก็เป็นผลดีต่อผมเองคือผมจะได้มีเวลาพักผ่อนจะมีเวลาในการตรวจคลิปตรวจคำพูดของตัวเองนะครับ ตรงไหนผิดพลาดอะไรยังไง ผมก็บางทีอาจจะพูดออกทะเลไปบ้าง ผมก็จะทำการตัดโดดออก ตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออก หรือถ้าจำเป็นต้องดูดเสียงออกก็จะดูดเสียงออกนะครับบางทีมันเป็นจุดสำคัญผมเลยอ่าเขาเรียกว่าต้องเช็คทุกคลิปแหละนะครับหลังๆบางทีเริ่มออกทะเลไปค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนเป็นคนหลังๆเริ่มติดเล่นไปหน่อยนะขออภัยนะนะสภาพภายนอกสวยนะ ตัวนี้ grip Smith นะครับอ่าเป็นโลโก้สมิธยังอยู่นะครับ แล้วเป็น grip แบบสั้นนะสำหรับคนมือเล็กแต่ตัวด้านบนใหญ่มากนะครับผมว่าสวยสวยนะครับ สวยนะอ่ะนะครับผมพูดถึงวิธีการทำความสะอาดตัวนี้ล้างแล้วนะครับ ถ่ายรอบที่สอง <laughs> นะครับวิธีการทำความสะอาดนะครับ เอาคร่าวๆง่ายๆสไตล์เด็กขี้เกียจแบบที่ผมชอบทำให้ทุกท่านดูบ่อยๆนะครับ เพราะไม่มีใครหรอกครับที่จะมาถอดปืนล้างปืนแบบละเอียดได้ทุกรอบนะ เพราะว่า มันก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันประมาณอ่ะถ้าเป็นผมเนี่ยผมใช้เวลาถอดล้างไอ้พวกปืนเอาเป็นลูกโม่เพราะว่าแต่ละรุ่นมันถอดไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นลูกโม่ blank gun ถ้าเปรียบเทียบกับ บี บี gun แล้วเนี่ย บี บี gun ผมถอดเร็วกว่า ใช้เวลาไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับรวมถอดประกอบล้างเนี่ยไม่ไม่รวมซ่อมนะถอดประกอบเช็คล้างทำความสะอาดไม่เกิน สิบห้า นาทีเสร็จนะครับถ้าเป็น blank gun เนี่ยจุดละเอียดอ่อน เขาแม้จะน้อยชิ้น นะครับคือว่าพูดตามตรงว่า blank gun มันน้อยชิ้นกว่า บี บี กันมากแต่ด้วยความที่สปริงแข็งมากนะครับจุดวางต่างๆก็สำคัญมากผิดพลาดไม่ได้นะครับ บี บี กันบางทีเราวางเสมอแล้ว อาจจะมีบิดไปนิดนึงนะครับพอเวลาประกอบมันก็จะติดเลยนะฮะแต่ถ้า blank gun เนี่ยก็เหมือนกันถ้าประกอบผิดพลาดก็คือตัวไกมันก็จะแข็งนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า ต้องคือถ้าเปรียบเทียบ blank gun บี บี กันผมผมว่า บี บี กันอ่ะมันจะรายละเอียดยิบย่อยมันเยอะแต่ผมว่ามันประกอบง่ายเพราะว่าสปริงมันไม่แข็งแค่นั้นเองนะพูดกันง่ายๆแล้วกันแต่ blank gun เนี่ย น้อยชิ้นกว่าแต่ความละเอียดต้องมากกว่าแล้วก็ใช้แรงเยอะกว่า <laughs> นะครับแต่เอาเปรียบเทียบแล้วเอาให้แต่ blank gun ที่มันยากอย่างตอนถอดล้างก็คือนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีในการล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับไม่รวมถ้าเกิดมันมีอะไรเสียหายนะ นะครับเพราะว่าหนึ่ง blank gun เนี่ยละเอียดตรงที่ว่ามันมีเขม่านะครับคราบเขม่าต่างๆอาจจะทำไปอยู่ตามจุดต่างๆได้นะครับผมก็ต้องยกออกทั้งหมดแล้วก็ล้างเอาแปรงปัดใช้ไอ้ตัวอ่า เรียกอะไรนะใช้ไอ้โซเน็กนะครับคือมันมันใช้โซเน็กได้เลยนะครับข้างในนะผมใช้โซเน็กฉีดนะครับแล้วก็แยกทุกชิ้นมาใส่กองรวมกันในกระป๋องนะครับ แล้วก็มาขัดล้างขัดล้างให้เกลี้ยงนะครับแล้วก็ดูจุดเสียหายนะครับถ้าแล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่เป็น double เหล็กผมก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วเขาใส่มาแล้วผมก็ ใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับก็เรียบร้อย อันนั้นคือล้างใหญ่นะ นะครับแต่ด้วยความ blank gun เนี่ยผมต้องล้างอย่างนั้นจริงๆถ้าไม่ล้างกันนะพวกเขม่าต่างๆมันจะออกค่อนข้างยากนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าไม่มีหลายๆท่านหรอกครับที่จะมานั่งถอดประกอบ ว่างขนาดนั้นนะนะครับ อ่ะนะฮะ มาถึงวิธีการล้างแบบเด็กขี้เกียจนะครับอย่างที่ผมพูดนะก็อันดับแรกนะครับง้างนกก่อนเลย ปึ๊บ อ่ะพอเราง้างนกเสร็จแล้วนะครับเราเอาสเปรย์ซิลิโคนนะครับ ผมว่าใช้ซิลิโคนล้างกว่าดีกว่าโซเน็กนะถ้าล้างแบบเอาแบบเนี้ยเพราะว่าโซเน็กเนี่ยมันเป็นเหมือนฟองนะครับฟองเนี่ยมันดันมันดันพวกเศษสิ่งสกปรกได้ดีก็จริงนะครับแต่กว่ามันจะไหลกว่ามันจะจับตัวลงมามันใช้เวลาแต่ซิลิโคนเนี่ยมันเหมือนมันมีแรงดันค่อนข้างเยอะนะครับพอมันดันปุ๊บไอ้พวกสิ่งสกปรกเราขยับเนี่ยมันก็ดันออกหมดเนี่ยเราฉีดข้างบนไล่นะมันก็ดันออกข้างล่างหมดจะไหลมันรวมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันจะรวมตรงนี้ปล่อยให้มันไหลจนกว่าน้ำหยดมันจะเป็นสีขาวหรือไม่มีอะไรมาปนในน้ำมันเวลาเราฉีดนะครับพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวอ่าของผมจะเป็นจาระบีอ่าของผมจะเป็นซิลิโคนเหลวเข้มข้นผสมพิเศษนะครับ ก็ใช้ในการหยอดลงไปเพื่อเพิ่มอัตราการหล่อลื่นนะครับ เพราะว่าฉีดซิลิโคนอย่างเดียวไม่พอซิลิโคนสเปรย์ระเหยไวนะครับ แล้วก็ แห้งไวมากระเหยไวแบบและแห้งไวมากนะครับ แต่ผมที่ผมใช้เนี่ยคือมันเป็นสูตรผสมที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็ลื่นมากๆ ก็คือลดอัตราการสึกหรอเพิ่มเข้าไปอีกนะครับนะ อ่ะ พอเราฉีดล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการลดนกนะครับกำปึ๊บลดนกนะครับ อ่าแต่ถ้าใครนิ้วไม่แข็งแรงก็อย่าหาทำ ทำไมผมถึงบอกแบบนั้นครับ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเกิดเราใส่ลูกอยู่นะครับ เล่น blank gun เนี่ยสำคัญมากยิ่งอ่าถ้าเปรียบเทียบกับ บี บี กันและ blank gun อ่า บี บี กันกับ blank gun เนี่ย blank gun เนี่ย ก่อนจะทำอะไรนะครับ พยายามเคลียร์ลูกออกให้หมดนะอย่าให้เหลือคาลำกล้องไว้มันอันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดมันลั่นโป้งป้างขึ้นมาเนี่ยอันตราย ถ้าลูกมันติดลำกล้องอยู่จริง ๆ นะครับ เราก็ใช้วิธีการเคลียร์ลูกหาอะไรกระทุ้งตรงนี้ออกก่อนนะครับ เออแล้วก็ตัวโม่เนี่ยโม่เขาของ Ekol Viper เนี่ยมันเป็นเหล็ก นะครับ เหล็กแท้ระวังเรื่องสนิมนิดนึงนะนะครับ ก็คือภายในนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะเคลือบไอ้นี่มา ถ้าเป็นสีเงินหรือมันพวกทำสีเนี่ยคือเขาจะมีชั้นสีอ่ะผมไม่ได้ห่วง ผมห่วงคือด้านในนะครับเขาเป็นเหล็กนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็คือระวังสนิมเล่นเสร็จล้างล้างเสร็จแล้วก็หาแปรงทะลวงนิดนึงนะครับ แต่ของผมแค่ฉีดล้างเพราะว่าผมไม่ได้ยิงเยอะนะครับ เวลาผมมาเนี่ยผมที่บอกผมทะลวงไว้หมดแล้วนะครับ เคลียร์ไว้หมดแล้ว แล้วก็ทำการทำความสะอาดไว้หมดแล้ว ก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นสนิม นะครับ ถ้าท่านใดเล่นลูกโม่เนี่ยนะไม่ทะลวงนิดหนึ่งนะเพราะเรื่องเรื่องพวกขมเหลาอะไรเนี่ยมันเป็นจุดเสียหายได้ได้ได้แบบมากๆนะอันตรายมาก นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะสำหรับเรื่องการทำความสะอาดเนี่ยสำคัญมากสำหรับปืน blank gun นะครับผมนะล้างลำกล้องลำกล้องอะไรด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลายิงไปเศษ ไอ้พวกสนิมเนี่ยทำให้อุปกรณ์เราเนี่ยมันเสื่อมสภาพไวนะครับสำคัญมาก แต่ลำกล้องพวกลูกโม่เนี่ยมันทะลวงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันมีเหล็กกั้น เราก็ใช้วิธีการ อันนี้เป็นวิธีของผมนะ ผมจะหากระดาษหรืออ่าไม่ใช่กระดาษขออภัย ใช้สำลีสักอันใหญ่ๆม้วนแล้วอุดไว้ในเนี้ยนะครับ แล้วผมจะใช้โซเนกฉีดเข้าไปนะครับ ฉีด ให้มัน ไม่ได้กดแรงค่อยๆกดนะ มันเหมือนให้น้ำมันไหลออกมานะครับ แล้วก็ อุดอีกฝั่งคืออุดสองทางไว้ ในเมื่อมันขัดไม่ได้ เราใช้วิธีการนี้กัดสนิมได้นะครับ ก็คืออุดไว้เลยสองทางนะครับ ใช้สำลีนะฮะ แล้วก็ทิ้งมันไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ตั้งปืนไว้แบบนี้นะ หาอะไรตั้งก็ได้ หรือจะทิ่มปืนไว้แล้วแบบนี้ก็ได้ให้มันเต็มนะครับ ก็คือ อุดไว้เราโซเนกฉีดแล้วก็ปิดนะครับ เพื่อเพื่อล้างสนิมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ใส่โม่กลับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมครับเล่น blank gun ผมย้ำตลอดว่ามากว่าเรื่องความสะอาดนี่สำคัญ นะครับ ส่วนตัวนี้เอาจริงสภาพใหม่ แต่ที่มันดูเลื่อมๆก็คือผมอย่างที่บอกผมล้างไปแล้วนะน้ำมันมันเลอะมือ นะครับ มันก็เลอะถุงมือมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย ถ้าผ้าเช็ดมันก็เลี่ยมนะ แล้วผมลืมหยิบผ้ามานะครับ ขออภัยนะ รอยขนแมวมีบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เยอะแต่หลักๆคือที่มีรอยเนี่ยตอนนี้คือน้ำมันแล้วนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งล้างแล้วก็วางตั้งไว้ แล้วพอมาหยิบถ่ายปุ๊บมันก็เยิ้มครับ นะผมจงใจให้มันเยิ้มนะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า มันจะได้เคลือบตัวต่างๆด้วยนะครับปล่อยให้มันเยิ้มไปนะครับโอเคประมาณนี้ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Ekol Viper สาม นิ้วนะครับตัวสีเงินสวยมากนะครับเสีย double เหล็กแล้วนะจ๊ะนะครับ อ่ะ มาทดสอบยิงนะครับผมอ้าวเดี๋ยวอ๋อมันมีลูกอ๋อผมเออผมหยิบลูกเก่ามาด้วยที่มัน เป็นรอยสับแล้วแต่ไม่แตกนะครับขออนุญาตมันลองในคลิปนี้นะ เพราะว่าพวกนี้มันสับมากับตัว magazine นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแรงสับมันน้อยหรือเปล่าแต่ว่าลูกโม่แรงสับมันเยอะนะครับเวลาเราง้าง double เอ้ยง้างซิงเกิลนะครับมันฟาดลึกฟาดแรงนะครับผม ก็เป็นลูก blank นะครับ ก็อันนี้ลูกดีสองลูกอันนี้ลูกที่เป็นรอยตอกแล้วนะครับแต่หัวจีบยังอยู่นะเดี๋ยวผมขอลองหน่อย ผมจะใส่เป็น ลูกสุดท้ายนะครับจะ test เป็นซิงเกิลหนึ่ง double สองนะครับเอ้ย double สอง เอ้ย double หนึ่งซิงเกิลสองนะครับเพราะ double ไงก็รู้แล้วว่ามัน ยิงได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ลูกสลับกันไม่ นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนะฮะ โอเค นะครับ อ่ะ test ยิงนะครับเป็น double ก่อนนะครับผมหนึ่งนัดนะ อ่าซิงเกิลนะครับ โอเคนัดสุดท้ายด้าน นะครับผม แค่อยากรู้นะเพราะมันเป็นรอยตอกแล้วแต่บางทีอ่ะ เก็บมาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งด้วยปืนลูกโม่อ่ะบางนัดแตกนะครับบางนัดก็ไม่แตกก็นั่นแหละนะฮะ ก็อาจจะด้านหลอกเขาเรียกด้านหลอกกับด้านจริงนะครับผม ออกทุกนัดนะครับแต่อีกนัดหนึ่งด้านนะฮะเขม่าเยอะมาก นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ blank gun นะ ถ้าใครเล่น blank gun นะครับเราอย่าลืมนะต่อให้มันเป็นเหล็กแล้วก็ตามเราก็ต้องล้างทำความสะอาดด้วยถ้าเราไม่ล้างเนี่ย เรียบร้อยครับหนึ่งเลยเซีย double เราเป็นเหล็กนะครับก็อาจจะทำให้เกิดสนิมได้ทำให้ สนิมไปเกาะตามอุปกรณ์ต่างๆอย่าลืมนะครับข้างในก็มี ขอไปข้างในมีสปริง นะครับผมโอกาสที่จะเกิดสนิมก็ได้นะ ใช้ซิลิโคนก็ได้ซิลิโคนก็ช่วยป้องกันสนิมได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ระเหยไวด้วยก็ช่วยถนอมเขาเรียกช่วยยืดอายุการใช้งานวัสดุออกไปนะครับทำให้อุปกรณ์ปืนหรืออะไรปืนของเราเนี่ยเสียหายได้ช้าลงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะการเล่น blank gun เนี่ยสำคัญมากเรื่องการล้างถ้าเป็นตัวลูกโม่เนี่ย ก็ สำคัญนะครับเรื่องสิ่งสกปรกแล้วก็สนิมนะถ้าเป็นตัวสไลด์นี่หนักเลยต้องดูแลเยอะกว่าพวกลูกโม่นะครับหรือถ้าได้ไปสะสมตั้งโชว์ก็สวยนะเพราะได้โลโก้สมิธนะครับ งามๆเลยนะโอเคประมาณนี้นะฮะเล่น blank gun ครับอย่าลืมนะย้ำย้ำอีกทีนึงว่าล้างด้วยนะจ๊ะโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันเชิงเซาแลนด์ บี เค Airsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ